ถ้าเราตั้งเงื่อนไขการลงทุนว่า 1 ต้องชนะเงินเฟ้อ 2 เงินต้นต้องอยู่ครบ และ 3 ผลตอบแทนต้องสูง เราจะลงทุนในอะไรดีคะ แต่ก่อนอื่นเลยแล้วทำไมเราต้องชนะเงินเฟ้อด้วย การที่เราจะต้องชนะเงินเฟ้อก็เพราะว่าเงินเฟ้อทำให้ข้าวของสินค้าทุกอย่างแพงขึ้นค่ะ ปีหน้าแบงก์ชาติมองว่าเงินเฟ้อจะอยู่ที่ 2.6% นั่นหมายถึงถ้าเราดูข้าว 1 จาน วันนี้ราคา 100 บาท ปีหน้าข้าวจานนี้จะมีราคา 102 บาท 60 ตังค์ ก็คือมันเพิ่มขึ้น 2.6% แต่เราไม่ได้ข้าวเยอะขึ้นนะคะ มันคือข้าวจานเดิมปริมาณเดิม แต่ราคาแพงขึ้น ในขณะที่เงินฝากค่ะ ถ้าเราไม่ฝากเงิน เงิน 100 บาทก็ยังจะเป็นแบงค์ 100 บาทเหมือนเดิม แต่ถ้าเราเอาเงินไปฝาก สมมุติเราไปฝากในธนาคารออมทรัพย์ ที่ให้ผลตอบแทน 1.5% แปลว่าปีหน้าเงิน 100 บาทของเราจะมีมูลค่าที่ 101 บาท 50 ตังค์ เงินก้อนนี้ก็ยังไม่สามารถซื้อข้าวจานนั้นได้ ยังต้องเติมเงินใหม่เข้าไปเพิ่ม แปลว่าผลตอบแทนจริงๆของเราติดลบถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขก็คือว่าเราต้องหาแหล่งเงินลงทุนที่ให้ผลตอบแทนมากกว่าเงินเฟ้อ ไม่อย่างนั้น เราทำงานแทบตาย เราก็จะโดนเงินเฟ้อกัดกินความมั่งคั่งของเรา เงิน 100 บาทเราก็จะไม่สามารถซื้อของในปริมาณเท่าเดิมได้แล้ว และสินทรัพย์ที่จะตอบโจทย์ 3 ข้อที่เราคุยกันไปตอนต้นก็คือการลงทุนในหุ้นกู้ภาคเอกชนค่ะ หุ้นกู้ภาคเอกชนก็คือการที่บริษัทเอกชนมาขอยืมเงินค่ะ แต่แทนที่เขาจะไปกู้จากธนาคาร เขาก็มาใช้วิธีการยืมเงินผ่านการขายหุ้นกู้ แล้วก็ขายให้กับเรารวมถึงสถาบันการเงินต่างๆด้วย แต่ต้องบอกงี้ว่าไม่ใช่หุ้นกู้ทุกตัวที่จะมีความสามารถในการชำระหนี้จ่ายดอกเบี้ยได้เท่าๆกัน เราสามารถดูได้จาก Credit Rating ค่ะ Credit Rating ตัวนี้จะสะท้อนความสามารถของบริษัทในการจ่ายดอกเบี้ยในแต่ละงวด แล้วก็ความสามารถในการคืนเงินต้นเรา ช่วงนี้มี หุ้นกู้ 1 ตัวที่ดูน่าสนใจได้ Credit Rating A บวกนะคะ ผลตอบแทน 3.5% ระยะเวลาลงทุน 4 ปี ยิ่งหุ้นกู้ที่มีอายุนานค่ะ เขาจะต้องให้ผลตอบแทนที่สูงขึ้น เพื่อที่จะจูงใจให้เราเอาเงินให้เขายืมนานๆนะคะสำหรับตัวเนี้ยของ SCG Packaging เป็นหุ้นกู้อายุ 4 ปี ผลตอบแทน 3.5% นะคะ ความน่าสนใจของบริษัทนี้ก็คือเป็นบริษัทที่เป็นผู้นำในธุรกิจผลิตบรรจุภัณฑ์ในประเทศไทยรวมถึงอาเซียนด้วย อย่างที่เราเห็นพวกกล่องกระดาษ หรือว่าแพคเกจจิ้งต่างๆ ที่มีการบรรจุแล้วก็ขาย ก็เป็นสินค้าของ SCG Packaging ค่ะ ระยะเวลาการเปิดขายของหุ้นกู้ชุดนี้จะแบ่งเป็น 2 ช่วงด้วยกันนะคะ ช่วงแรกจะเป็นการเปิดขายให้กับผู้ถือหุ้นกู้ปัจจุบัน ที่ถือหุ้นกู้ของ SCG Packaging หุ้นกู้ปูนซีเมนต์ไทย หรือหุ้นกู้ SCG Chemical แบบสามารถที่จะจองซื้อได้ในวันที่ 22 ถึงวันที่ 24 พฤศจิกายน 2565 สามารถส่วนช่วงที่ 2 จะเป็นการเปิดขายให้กับนักลงทุนทั่วไป สามารถจองซื้อได้ในช่วงวันที่ 28 ถึง 30 พฤศจิกายน 2565 ขั้นต่ำการจองซื้อจะอยู่ที่ 1 ล้านบาท หรือ 1,000 หน่วย หน่วยละ 1,000 บาท หุ้นกู้นี้จะต้องไปซื้อที่ธนาคารเท่านั้นนะคะ คือธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกสิกรไทย และธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ ถือว่าเป็นตัวเลือกอีกอันหนึ่งที่น่าลงทุนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ